นี่ครับ
สวัสดีครับ ผมแชมป์จากYANYONTนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บูธ BYD ภายในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับ ที่เมืองทองธานีครับ และผมยืนอยู่กับคุณจิรศักดิ์นะครับ ชื่นอารมณ์นะครับ หรือว่าคุณเติ้ง รองประธานฝ่ายการตลาดบริษัทเรเว่ออโตโมทีฟจำกัดครับ สวัสดีครับคุณเติ้ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณเติ้งครับ โอ้โห ต้องบอกว่าบูธ BYD ปีนี้อลังการมาก
ครับผม
มีทั้งรถรุ่นที่ผมรู้จัก
ครับผม
และรถรุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในงานนี้เลย
อะฮะ ใช่ครับใช่ครับ
อยากให้คุณเติ้งได้พูดถึงรถรุ่นใหม่ที่เปิดตัวแล้วก็ไฮไลท์ในงานภายในปีนี้
ได้เลยครับ ก็บอกได้เลยว่าปีนี้พิเศษสุดๆจริงๆนะครับ
ครับ
เพราะว่า BYD เนี่ย หรือว่า Reve เรานะครับ เอารถเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ทุกแบรนด์ที่อยู่ under BYD เนี่ยมาโชว์ที่งาน
ครับ อืม
ครั้งนี้สำคัญมากๆนะครับว่าไม่ว่าจะเป็น BYD เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างว่างเองนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวเดนซ่านะครับ
ครับ
แล้วก็ฟังเฉินเป่านะครับ ซึ่งฟังเฉินเป่าเนี่ยก็เป็นแบรนด์น้องใหม่เลยนะครับคือเป็นแบรนด์ออฟโรดสำหรับทางค่าย
ครับ
BYD
อา
เช่นกันนะครับ ก็พิเศษสุดๆจริงๆนะครับ ก็ไม่ว่าจะรถที่บอกเลยว่าอย่างอย่างว่าง ยู ไนน์ นะครับ หรือว่า ยู เก้า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เป็น prototype นะครับ
อืม
ก็เอามาโชว์นอกประเทศจีนเป็นประเทศแรกนะครับเขาเขาให้ให้อภิสิทธิ์จริงๆสำหรับประเทศไทยนะครับ
ครับ
ถ้าตัวนี้ก็สามารถที่จะเอามาโชว์แล้วก็เข้ามารับชมได้นะครับ ก็ performance นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นซุปเปอร์คาร์
ครับ
นะครับ ความแรงก็แค่ หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า
โอ้ ไม่ธรรมดา
แรง แรงบิดก็แค่ หนึ่งพันหกร้อย นิวตันเมตรเท่านั้น
ต้องบอกว่าแค่ไม่ได้แล้วครับ <chuckles>
<laughs> ศูนย์ถึงร้อยก็ไม่ถึง สาม วินะครับ สอง วิกว่าๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็โครงสร้างก็จะเป็นในเรื่องของตัวคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งนั้นนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็บวกกับอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ก็เทคโนโลยีในเรื่องของการขับขี่ก็จัดเต็มเป็นซุปเปอร์คาร์เลยนะครับ
อืม ครับ ครับผม
แล้วก็พิเศษสุดๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็คือการเปิดตัว Atto สาม
ครับ
เอ็ม วาย ยี่สิบสี่ ตัว Extended นะครับสำหรับตัวนี้
เรียกว่าเป็นรุ่นปรับโฉมใหม่ใช่ไหมครับ?
ใช่ครับเป็นรถปรับโฉมนะครับนะครับ
ครับ
อันนี้ภายในสีใหม่แล้วนะครับ รวมถึงจอกลางนะครับ จอกลางเนี่ยขนาดก็ใหญ่ขึ้น
ครับ
นะครับ เป็น สิบห้าจุดหก ก็คือเอาของซิลมานั่นแหละครับ
ครับผม
ก็จะจอก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ รวมถึงล้อนะครับ ล้อลอยนะครับ ก็เราเปลี่ยนการเปลี่ยนยางนะครับ เป็นใช้ยาง Continental
ครับ
นะครับ ก็ตัวอันนี้ก็หน้ากว้างขึ้นนะครับ สองสามห้า นะครับ ทับ ห้าสิบ นะครับแล้วก็
ครับ
อาร์ สิบแปด นะครับ รวมถึง D-Pillar นะครับ ให้มีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ D-Pillar ก็จะเป็นสีดำนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ในเรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆ ก็มีการปรับปรุงพัฒนาให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้
อืมครับ แล้วพูดถึงเรื่องของราคา
ครับผม ราคาตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าเร้าใจ
ครับผม ครับ
ไม่แพ้กันนะครับ ราคาเราเปิดที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นก็ลงจากราคาตัว
อ๋อ
เอ็ม วาย ยี่สิบสาม เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แสนห้า
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็ลงมาแล้วนะครับ ล้านแตะล้านต้นๆเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ
ครับ แล้วทราบมาว่าทางรถรุ่นที่มีจำหน่ายอยู่ตอนนี้มีการปรับลดราคาลงมานะครับ
อา
อาอะไรเท่าไรบ้างครับอยากให้ภาพ
ก็คือ ก็คือ คือเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการกระตุ้นตลาดด้วย แล้วก็เป็นการตอบแทนนะครับในเรื่องของอ่าลูกค้านะครับ ก็เราก็ทำการลดราคาในเรื่องของ เอ็ม วาย ยี่สิบสาม เนี่ย Atto สาม เนี่ย
ครับ
สองแสนห้าหมื่น บาท
อืม
จากราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ ลดลงมาแล้วนะครับ เหลือแค่อ่า เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับตัวอ่า
ครับ
Atto สาม อ่า สี่แปดศูนย์
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่น สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ลด สองแสน
ครับ
นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ถึง เก้าแสน นะครับสำหรับตัวนี้ก็ลดลงมาแล้วนะครับ
ครับ แล้วอย่าง Dolphin กับ Seal นี่ก็มีการปรับลดเหมือนกันไหมครับ
มีครับ ตัว Dolphin เนี่ย ถ้าเป็นตัว สี่เก้าศูนย์ เนี่ย ลดลงมา
ครับ
หกหมื่น บาท ยังไม่เกิน แปดแสน แล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวเริ่มต้น
อืม
สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็ราคาลดลงมา สี่หมื่น บาท
ครับ
ราคาอยู่ที่ ห้า หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัว Seal นะครับ ตัว Seal Performance เนี่ย ลดราคาตัว Performance เนี่ยลงมาแสนหนึ่ง
ครับ
นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวพรีเมียมลด ห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วก็ตัว Dynamic นะครับ ตอนนี้ราคาของรถ Dynamic จากราคาล้านสาม
ครับ
สองห้า ตอนนี้เราเหลือแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
ครับ
ก็คือราคาทุกอย่างที่ลดลงมานะครับ เราไม่ได้คิดถึงแค่ลูกค้าปัจจุบันที่จะซื้อรถนะครับ เราจะทำการคืนเงินหรือว่า cashback กลับไปให้กับลูกค้า
อ๋อครับ
ที่ซื้อก่อนหน้านั้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกรา
ครับ
ของปี สองห้าหกเจ็ด นี้ เราคืนเงินไปให้ลูกค้าได้เลย ลูกค้าสามารถที่จะ enjoy กับแคมเปญปัจจุบันได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราบอกได้เลยว่าเราสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า
อืม
เราคิดถึงลูกค้าเป็นศูนย์กลางอยู่แล้วสำหรับตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ
ถ้ามีตัวเปิดรุ่นใหม่นะครับ จะมีตัว Denza นะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะจองสิทธิ์ เขาเรียกว่าจองสิทธิ์นะครับ Very Care นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับสองหมื่นห้าพัน
ครับ
บาทเนี่ยสามารถที่จะเอามาใช้เป็นส่วนลดตอนซื้อจริงๆนะครับ ได้ถึง ห้าหมื่น บาท
อื
value ของเขาอยู่ที่
ม
ห้าหมื่น บาทนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็สามารถที่จะจองสิทธิ์ได้สำหรับ Denza ดี ไนน์
ครับ
นะครับ รถตู้พรีเมียมสุดหรูของเรานะครับสำหรับตัวนี้
ครับ
แล้วก็ตัวอย่างซ่ง Max หรือว่าตัว Seagull นะครับ ก็อันนี้เราเราเอามาทำตลาดดูในเรื่องของการ survey ในเรื่องของการ feedback นะครับ แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยมาดูตัวเป็นๆจริงๆ ว่าดีไซน์ของเขาเป็นยังไง วัสดุภายในภายนอกเป็นยังไงนะครับ
อ๋อครับผม
รวมถึง Seal Sealion เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ขายที่จีนเช่นกันนะครับ
ครับ
ตัว Sealion กับซ่ง Max ก็ยังไม่ได้ขายที่จีนนะครับ เขาก็ให้เรามาโชว์
มาโชว์นะ
ที่งานนี้ได้เช่นกันนะครับ
อ่าแล้วทาง BYD ครับมีข้อเสนอพิเศษอะไรสำหรับคนที่มาจองรถในงานไหมครับ
ก็ตอนนี้นะครับบอกได้เลยว่า BYD เองเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น sponsorship ให้กับทาง UEFA
ครับ
Euro เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จองนะครับอ่าช่วงมอเตอร์โชว์นะครับสามารถที่จะได้
อา
gift set มอเตอร์โชว์
ครับ
ไปเลยนะครับก็มูลค่าหลายพันบาทนะครับสำหรับ gift set ตัวนี้ แล้วก็โชคชั้นที่ สอง ก็คือสามารถที่จะได้จับรางวัล
ครับ
เพื่อที่จะลุ้นไปดูรอบชิงชนะเลิศ
อืม
ที่ประเทศเยอรมนีหรือประเทศเยอรมันที่ที่เบอร์ลินนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะลง
มีมีจำกัดสิทธิ์ไหมครับ มีมี
จำกัดสิทธิ์ทั้งหมดนะถ้าเป็นเราเราให้ทั้งลูกค้าที่เป็นลูกค้าปัจจุบันและแล้วก็ลูกค้าที่จะเป็นลูกค้าที่ซื้อใหม่ด้วย
ครับ ครับ
ก็อยู่ประมาณสัก สิบห้า สิทธิ์ สิบห้าสิทธิ์เนี่ยก็คือสิทธิ์หนึ่งจะได้
อืม
สอง คน
อ๋อ
อ่าตัวนี้เราก็สามารถที่จะเอาเข้ามาอ่าลุ้นกันได้นะครับ
ทั้งหมดก็คือสามสิบ คนนั่นแหละครับ
สามสิบ คน
ถูกไหมครับ <chuckles> โอเคครับ
นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ครับผม
ก็เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมบูธ BYD ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ต้องบอกว่ามีหลายรุ่นมาก ๆ ครับ รุ่นใหม่ ๆ ที่แปลกตาและสวย ๆ งาม ๆ เยอะแยะ รวมถึงราคาโปรโมชั่นพิเศษภายในงานนะครับมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอขอบคุณคุณเติ้งมาก ๆ นะครับ ที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถ BYD ทุกรุ่นกับเราในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ
ยินดีมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ